เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารยีราฟกันนะครับ ก็มีแครอท20 บาท ถั่วฝักยาวก็ 20 บาท ตามไปดูกันเลย หลังจากที่เมื่อกี้เราไปเที่ยวดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่บึงฉวากนะครับ เราก็มาดูสัตว์บกกันบ้างกับที่นี่เลย สวนสัตว์บึงฉวากครับ ค่าเข้าก็ ผู้ใหญ่ 20 บาท เด็ก 10 บาทครับ เดี๋ยวเข้ามาดูบรรยากาศข้างในกันเลย ซึ่งเมื่อเราเดินผ่านทางเข้าเข้ามา สัตว์ตัวแรกที่เราเจอก็คือนี่เลยครับ ไลเกอร์ ซึ่งไลเกอร์เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างสิงโตตัวผู้และเสือโคร่งตัวเมียครับ ซึ่งไลเกอร์ที่เกิดมานั้น เขาว่ากันว่าจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ประมาณ 2 เท่าเลยครับ ส่วนนี่ก็เสือโคร่งขาว เดี๋ยวจะซูมให้มาเห็นใกล้ๆครับ ถ้าเมื่อกี้มองไม่ชัด มาดูกรงนี้เห็นชัดสะใจแน่นอน มาต่อกันกับกรงนี้ นู่นเลย เสือดาวหรือว่าเสือดำ นอนอยู่ไกลเลยครับ ไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นกันหรือเปล่า ส่วนกรงนี้ก็คงรู้จักกันดีกับเจ้าเสือโคร่ง ซึ่งกรงนี้จะมีหลายตัวมากเลยครับ ดูตัวนู้นสิ นอนสบายใจเฉิบเลย มองอะไรเจ้ามนุษย์ เดี๋ยวง่ำซะนี่ หมดจากโซนเสือก็มาต่อกับนี่เลยครับ ลิงกระรอก สาเหตุที่เรียกว่าลิงกระรอกก็เพราะว่าหางของลิงประเภทนี้จะคล้ายกับหางของกระรอกครับ และลิงกระรอกจะมีน้ำหนักตัวไม่เกิน1 กิโลกรัม มาถึงกับอีกหนึ่งชนิดที่ถือว่าเป็นขวัญใจของเด็กๆครับ กับเจ้าลิงอูรังอูตัง ระหว่างที่เราเดินดูโซนต่างๆ เราก็จะเจอกวางที่เดินอย่างเป็นอิสระนะครับ เหมือนกับว่าที่นี่เป็นป่าของเขา ไม่ได้เหมือนกับว่าโดนมาจับขังอยู่ในกรงเลยครับ ก่อนที่เราจะไปถึงโซนต่อไป เราก็จะผ่านกับห้องนี้ครับ ซึ่งเป็นห้องที่แสดงนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ อีกทั้งยังมีโครงกระดูกของสัตว์ประเภทต่างๆให้เราดูด้วยครับ พอออกจากห้องเราก็จะเจอกับเจ้าตัวนี้นะครับ อีน่ากลัว เอ้ยไม่ใช่ อีกัวน่า ซึ่งสายพันธุ์ตัวนี้เขาเรียกว่ากรีนอีกัวน่านะครับ ใครบอกน่ากลัว ออกจะน่ารักเนาะ โซนต่อไปจะเป็นโซนสัตว์ป่าหายากที่ใกล้จะสูญพันธุ์ครับ สัตว์ตัวแรกที่เราเจอในโซนนี้นะครับก็คือนี่เลยหมีควาย ซึ่งตรงนี้เขาจะมีอาหารให้เราซื้อให้นะครับเป็นกล้วย20 บาท เดี๋ยวลองซื้อแล้วลองโยนให้น้องเขากินดูนะครับว่าจะกินหรือไม่กินจะกินกล้วยไหมกินกล้วยหรือเปล่าจะกินกล้วยไหมกินกล้วยหรือเปล่า ไม่กินครับลูกแรกผ่านไป ลองอีกลูกนึงครับลองดูอีกรอบนึง อ้าวรอบนี้กินแล้วครับสงสัยคงหิว ใครผ่านมาตรงนี้ก็แวะซื้ออาหารให้น้องได้นะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนสนามเด็กเล่นใครพาลูกๆหลานๆมาก็มานั่งเล่นที่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเล่นไปเจ้าน้องกวางก็จะเดินผ่านไปผ่านมาอย่างไม่สนใจใครก็เนี่ยถิ่นของเขานี่ครับ หลังจากที่นั่งพักผ่อนที่สนามเด็กเล่นไปแล้วก็มาดูกันต่อครับกับนี่เลยเจ้าตัวนาค โซนต่อไปก็เป็นโซนสัตว์ประเภทสัตว์ปีกนะครับ ตัวแรกที่เราเจอก็คือนี่เลยเจ้านกเงือกหัวแรด ใครเจ้าชู้ก็ขอให้เลียนแบบนกเงือกนะครับเพราะเขาจะรักเดียวใจเดียวถ้ามีคู่แล้วก็จะไม่ไปรักตัวอื่นครับ นอกจากจะมีนกเงือกแล้วก็ยังมีนกอีกหลายชนิดนะครับอย่างเช่นนกแก้วมาคอไก่ฟ้าหรือนกคาสโซวารี เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนกกันเพลินๆครับ
เฮ้ยตัวนู้นเท่ว่ะ ตรงคอมีอะไรตรงคอ
บาย
<laughs>
หมดจากโซนนกต่อไปจะเป็นโซนสัตว์บกสี่เท้า เริ่มที่ตัวแรกกับเจ้านี่เลย ลา แต่อย่าเพิ่งลาไปไหนนะครับ ดูคลิปผมให้จบก่อน โซนนี้เป็นโซนสัตว์แอฟริกาครับ จะมีพวกม้าลาย ยีราฟ ซึ่งโซนนี้เราสามารถซื้ออาหารมาป้อนน้องกันได้ เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารมาป้อนน้องกันครับ
เดี๋ยวเราจะไม่อาหารยีราฟกันนะครับ ก็มีแครอท20 บาท ถั่วฝักยาวก็ 20 บาท ตามไปดูกันเลย โอ้ยลิ้นยาวอ่ะ ยาวอ่ะ
เที่ยวสวนสัตว์เสร็จแล้ว เราไปหาซื้อของฝากที่ตลาดสามชุกกันครับ
หลังจากที่เมื่อกี้เราไปเที่ยวสวนสัตว์กันมาแล้วครับ แล้วก็มาแวะหาของกินของฝากกันที่นี่เลย ตลาดสามชุก ตลาดเก่า100 ปี เดี๋ยวเราเข้ามาดูบรรยากาศข้างในกันว่าเราจะไปซื้อของกินของฝากอะไรกันบ้างครับ ตามเข้ามาดูด้วยกันเลยครับ
นี่ครับแล้วก็มาถึงแล้วกับร้านกินแฟดูไฟครับเราก็สั่งนี่มาชามะนาว50 บาทครับ ปกติเรากินไปควายจะมาว่ายน้ำตรงนี้ครับแต่นี่มันเย็นแล้วควายเขากลับขึ้นคอกหมดแล้วครับ